สวัสดีค่ะ สวัสดีวันคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปแบบสั้นๆนะคะ เราจะเลียนแบบที่เขาขายของในกระเป๋า เขาขายกระเป๋านะคะ เห็นใน เฟซบุ๊ก นะคะ เขาจะบอกประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปสั้นๆกันนะคะ วันนี้เรามีนำเสนอนะคะ ก็คือบอนสีราตรีประดับดาวค่ะ อันนี้คือต้นแม่ของเขานะคะ ต้นแม่ของเขาขนาดกระถางหกนิ้วค่ะ แต่วันนี้เรามานำเสนอต้นลูกนะคะ ต้นลูกของเขามีอยู่สี่กระถางค่ะ ขนาดกระถางสี่นิ้วนะคะ กระถางแรกนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมส่งเลยนะคะ ส่วนที่เหลืออีกสามกระถางคือกระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ถ้ารับสองกระถางนะคะสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งไปเลยค่ะ สนใจทักนะคะ ทักแชท เพจสวนบอนสีลิลี่แฟม เฟซบุ๊กสุภรัตน์เพชรดำ ศูนย์แปดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดหกค่ะ